สวัสดีค่ะทุกคนรอบนี้เราเจอ Daddy นะคะ มันกัดทีเดียวตุย โหไอ Daddy มันตัวใหญ่แต่มันเข้าไปได้ไงว้าย โอ้
อุ้ย
เดินโคตรช้า
เธอรอดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ฉันเคยเห็นเพชรโบรอด รอดทุกตัวที่อยู่ในชั้น ที่หนึ่ง
อย่างเงี้ย
แล้วก็รอด Daddy สองตัว
โอ้เธอเดินมันตามเดินตามเธอไม่ทันใช่ไหม
ใช่
เธอเองรอดไปปั่นกันนะ
ว้า
คุยไหม
ไม่ตุย ว้า มันดักมาสองตัวเลย โอ้มันเริ่มเดินตามทางมาแล้ว สะบัดออกไม่ได้ด้วยมันตัวใหญ่
โอ้
เฮ้ยมันดักมันดัก มันดักทั้งสองตัวแล้วมาทางนี้ฉัน
ฉันพีชีพด้วย ปั่นตัวนี้เสร็จก่อน เดี๋ยวฉันก็จะกินช็อกโกแลต กินนะ
ปื้ง ฉันได้หนึ่งหนึ่งร้อยสิบเจ็ดอีคัว น้ำหมึก โอ้เธอเป็นใบมีดที่เก่งมาก
เปอร์เซ็นต์จ้า
F E M E P I โอเค
มาสิอีโตดฉันจะเปอร์เซ็นต์
นี่ในที่สุด
ได้เจอ daddy สมใจแล้วเธอ
นี่ฉันจะให้ เฮ้ย ฮะ ฮะ เมื่อกี้มันอยู่ใกล้เธอขนาดนั้นมันทำไมมันกัดไม่ได้อะ ให้ Daddy กัด หนึ่งสองสาม หนึ่ง สะใจ
มาดูดิเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ของแอตโตด้วยอี
โตแอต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 โต
ของเธอก็น่าจะสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แหละ
ของเธอเจ็ดสิบเอ็ด
เก้าเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ Daddy ของเธอสามสิบ
เย้ สักไหม มาอีกรอบ ครั้งนี้ขอสลับนะ
โอเค เดี๋ยวสลับรหัสก่อน
เอาให้ฉันกินนะ
แต่ก็ ทุกคนไม่รู้รหัสหรอก ทุกคนไม่รู้รหัสเราหรอกกับพี่เรา เพราะว่าตอนนี้รหัสเราเหลือสั่ง Robux อีอิว ไม่มีทางรู้ไม่มีทางรู้ไม่มีทาง
เอามา ใส่รหัสให้เอามา
ไม่เป็นไร
ใส่ได้ใช่ไหม
ไม่ ฉัน ฉัน มันมีให้ขึ้นกดใช่ไหม ว่าจะเอาตัวไหน ฉันก็กดไป แล้วมันก็เข้ามาหน้านี้เลย
เออใครจะไปรู้รหัสเธอนอกจากฉันนะ
เออ
อาทุกคนรหัสของจีก็คืออาชิบุเดบะดะบะเดบะเดเบ
วันพรุ่งนี้ ใช่ ของรหัสของเธอก็คือที่แตก เธอเดินตามฉันมา แค่บอก เมื่อกี้ฉันได้ยินกลิ่นกลิ่นมดเลย
ไม่ได้คอนโด นี่ฉันเหลือแต่เมน
ใช่พี่เข้าเหลือแต่บีมเล็ก
เดี๋ยวไม่ได้
เฟี้ยวมากยา เฟี้ยวจัด อะไรเธอได้กินน้ำหมึกแล้วหกร้อยอะไร
โอ้ยเหลือเปอร์เซ็นต์กับน้ำหมึกอ่ะ
ว้าว
แอตโต้ก็เหลือเปอร์เซ็นต์กับน้ำหมึก
จริงเหรอ แล้วแล้วเชลลี่
เจลลี่ก็เหลือเปอร์เซ็นต์กับน้ำหมึก อันนี้เหลือ quest คอสโม
นี่
นี่ก็เหลือ quest ไปนี่แล้วก็ไปสิ
โหเธอจะได้สองกับเธอจะได้อันนี้ก่อน แล้วก็อะไรก่อนอีกนะอันนี้ก่อน
แอตโตแอตโตก่อนแอตโตแต่แอตโตแพง
เพเบิลแล้วก็แอตโตไม่ก็เชลลี่ ส่วนตัวที่จะได้ขอดูราคาของวีกับไอ้นี่ก่อนนะบอล
เท่ากันสี่พันห้า
ร้อย
ไป นี่ไงฉันขอเล่นเป็น
ก้าขาหัก
ฉันขอเป็นคอร์สด้วย
โอ้
เอ้ยใบนี่ดีกว่าใบนี่จะครบแล้วอีกแค่
ย โอ้ฉันกะว่าจะซื้อคนนี้ ไม่ฉันจะคนพิมพ์
มาเอ็กโซแซนะ
X Y Z for me character no no
เมนฮัน
main ฮันแต่เป็นเป็น แต่คนสเปเบอีเบเบเบอี เธออยู่ไหน เธออยู่ไหนอ่ะ อ้าวฉันเข้าผิด
เอ้า
ถ้าขอ
X Y Z for me For me
For Daddy Run
any
Daddy Run ฉันเคยฉันเคยเห็นเธอเกิดเราเป็น X Y Z for Daddy Run อะ A B C Manhunt X Y Z for Manhunt วิ่ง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  ว้าวเราเจอไปแล้ว ไม่ได้เห็นต้องรอสิบเก้ายี่สิบนี่แล้ว ตอนนี้อัดสุด
ไป
อ่ะ
จิน let's go รีบวิ่งเลยวิ่งไปรอหน้าลิฟต์ฝั่งนู้น
ฝั่งฝั่งซ้ายอยู่คะ
ไปเจนแล้วนี่
โอเคฉันขอเข้าก่อนเข้า
อืม
คนแบบจุกจุก อยากให้มันมีคนเข้าแบบไม่จำกัด นี่ก็ถ่ายไปสิ บอกเลยว่าปัญชีจะเสร็จ ใจมันไม่ทัน โอ้ย U O C Q ฉันจะใส่ทิงเก็ต ฉันขอเป็นที ชา
ทั้งล่าเมนทั้งห้ามซื้อของ เลิกไหมล่ะ
เอ บี ซี พอได้ที่รัน ขอเอ บี ซี ใส่เลย คน หายใจ นะนะ
รอบนี้เป็นไรดี้
ไว้ ไว้ดี ไว้ใช่ โห ฉันขอล่อเพราะฉันเป็นที ที
กี่ชุด
ว้าย มันดัก
ว้าย
ฉันขอเปลี่ยนแมปนะฉันไม่อยากเล่นน่ะ สำหรับแดนนี่เราก็แค่นี้ค่ะ